รู้สึกยังไงกันบ้างคะ กับคำว่าปพ.ไหน ต้องเช็คเวลาเรียน ต้องเช็คคะแนนเด็ก โอ้ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นครูปากบางตอนนี้ค่ะ
พิษเลนลาวันเท ดาวันลิควิดทิตอ่ะ อัลโลพิษเลนลาว
คนเดียวยาย่านี่
อันนี้
พิดอะไรอ่ะพิดคนเดียวยังอ่ะ
กูบูดเชอกับพิษวันเทกับพิษ
พิดมันได้เขตเธอติ๊ก
ให้ แม่ตา
นั่นพิดมันนะ
ให้เอกสารไม่ได้ไหม
ลอง ช่วยถ่ายเอกสารไหมแดงรู้หนูย่าถ่ายมาถ่ายด้วย ทำไมจะถ่ายด้วย ถ่ายกันมาพอดีแต่เบื่อหัวประมาณลงเรียนหรืออะไรได้ปอพอนี่ จินเหลือง นาเบื่อมากเลย
วันนี้ผอ.ก็มีของขวัญนะคะที่จะมาฝากพวกเรา นะคะ จะเป็นนวัตกรรม นะคะที่จะทำให้พวกเราเนี่ย รู้สึกว่าทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ลดภาระการทำงาน อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
นะคะ นะคะ สิ่งที่จะนำมาให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะคะเขาเรียกว่าเป็นระบบ Q-Info นะคะคราวนี้เรามาดูนะคะว่า Q-Info เนี่ยจะเป็นของขวัญสำหรับทุกคนได้ยังไงนะคะ Q-Info เนี่ยก็จะสามารถลดภาระการทำงานชั้นเรียนที่เป็นเอกสารต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของครูผู้สอนนะคะเมื่อเราจัดทำข้อมูลต่างๆในระบบ Q-Info เนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลนักเรียนนะคะข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงใดๆต่างๆเนี่ย แต่เดิมเราก็จะทำในปพ.5 ปพ.6 นะคะเมื่อครูบันทึกข้อมูลลงใน Q-Info แล้วหลังจากนั้นครูผู้สอนก็สามารถที่จะ พิมพ์งานนี้ออกมาผ่านทางระบบสารสนเทศได้เลย ในส่วนต่อไปก็จะเป็นครูฝ่ายทะเบียนและวัดผลนะคะ Q-Info เนี่ยจะช่วยลดภาระในการรวบรวมข้อมูลเอกสารกระดาษจำนวนมากที่เราทำกันที่ผ่านมานะคะแล้วก็สามารถที่จะรายงานสรุปผลการเรียนต่างๆของคุณครูทุกคนภายในโรงเรียนได้เลยและที่สำคัญก็คือในส่วนของผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะคราวนี้นะคะผอ.ก็จะสามารถที่จะเรียกดูรายงานที่จำเป็นต่างๆเพื่อที่จะใช้ในการวางแผนในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเป็นแบบ Real-time นะคะคราวนี้ผอ.ก็จะเห็นว่ามีคุณครูได้บันทึกข้อมูลตรงนี้เนี่ยแต่ละคนมีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะแล้วเราก็จะได้ สำคัญก็คือเราก็จะได้ช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ในแต่ละวันว่าวันนี้เนี่ยมีเด็กคนไหนบ้างที่เขาไม่มาโรงเรียน เราก็จะได้ติดตามได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
วันนี้โรงเรียนบ้านปากบางค้นพบการวัดและประเมินผลในรูปแบบใหม่ นั่นก็คือระบบเพิ่มคุณภาพการศึกษาและพัฒนาคุณภาพนักเรียน หรือ Quality Learning Information System หรือที่เรารู้จักกันว่า Q-Info นั่นเองค่ะ ทุกอย่างง่ายแค่การคลิกค่ะ
โครงสร้างรายวิชาค่ะ
แอดมิน
สรุปผลการเรียน
ประเมินตัวชี้วัดค่ะ จัดวิชาเรียนพื้นฐานและวิชาเรียนเพิ่มเติมค่ะ
บันทึกน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนค่ะ
บันทึกความคิดเห็นของครูที่ปรึกษาค่ะ ปพ.6 พร้อมปริ้นแล้วค่ะ
ตั้งแต่ที่โรงเรียนบ้านปากบางได้รู้จักกับระบบ Q-Info ก็ค้นพบว่าระบบ Q-Info มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของครู และก็ประหยัดทรัพยากรด้วยค่ะ
ไม่กระดาษไม่ปากกา ไม่ปวดหัว ไม่สิ้นเปลือง สะดวกรวดเร็ว ทำที่ไหนก็ได้ ไม่ซ้ำซ้อน
ในแอปก็ได้
ไม่ยุ่งยาก
ทุกวันนี้โรงเรียนบ้านปากบางมีความสุขเพราะมี Q-Info ค่ะ